อืม
ดอกจักดอก
นี่ครับนี่ครับ
โอ้
นี่โอ้
ย
ย อุ้ยแดงๆงามๆเลยครับ แมนเอาโหลดแล้วคุณ
โอ้ ย
ครับพี่น้องมาพอเฮ็ดองค์นก อุ้ย มามามาเบิ่งได้ดีมันเฮ็ดตัวนี้อุ้ย
โอ้
เบิ่งดีล่ะอู้ อุ
อืม
้ ย โปวดแน่ง เบิ่งขาอ้วนจุเบิ่งครับพี่น้องมาพอเฮ็ดหยังบาด ป๊าดแดงๆเลยเนาะ ไหวแล้วครับกระตานมีแต่ดอกจุ่มๆแล้วเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับบ่าวทิวสิพามาเฮ็ดคือเก่าครับวันนี้บ่ฮู้ดอกเนาะครับพี่น้องว่าเฮ็ดอิหยังออกเนาะว่าเฮ็ดเลยโงกก็เริ่มไหวแล้ว เขาก็ไปเลาะเบิ่งน้ำกันครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้พิกัดกับพิกัดป่าบ้านบกเนาะครับอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับไปครับไปลุ้นน้ำกัน พอเฮ็ดองค์นกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะดอกแหลกแหกมันเอาดอกน้อยๆนี่ล่ะ เอ้ย เฮ็ดหุ่มนี่สิดอกใหญ่แห้งเด้อครับแต่มันใหญ่ เบิ่งดิล่ะเอ้ย นี่ครับอุ้ย นี่ครับพี่น้องพอแล้ว เห็ดละโงกเหลือง ออกเรื่อยๆเนาะ แต่ก็สิเบาบางไปเรื่อยๆคือกันนะครับเห็ด ถ้าบ่ว่าออกใหม่เด้อ ดอกน้อยๆแกงแซ่บครับผม นี่สี่สหายครับ ครับพี่น้องเห็ดละโงกขาวคือเก่าอีกเช่นเคยครับผม หนึ่งสองสามสี่ดอกครับ มาเก็บโหลดละ เอ้ย อันนี้ถือแมงเจาะกำลังเล็มปอกเปลือกให้เนาะ อุ้ยปาดง่ายแฮง อุ้ยงามแฮง สมบูรณ์ขนาดนี้ นี่ดอกที่แห้งออกห่างกว่าหมู่ โอ้ย ปอกขาไป งามๆเลยครับพี่น้องโอ้ย ไปหาต่อ โอ้ แดงกับตัวนี้ เห็ดองค์นกครับ ขาตันจุลูเลย แกงแสบแกงหวานเนาะ พี่น้องครับตั้งดอกเดียวเจินเทินเลย โอ้ ดอกแบบใหญ่นะ แต่ว่าไก่จะบานแล้ว อู้หนักหนักแห้งครับ อู้ เห็ดตะไคร้ครับ จุ่มๆเลย หอมขนาด นี่ดอกนอนมันก็มี อู้เบิ่ง ปลูกไว้เนาะ สี่ห้ามื้อพุ่นละจึงสิใหญ่นี่ พี่น้องครับ อุ้ย ดอกแบบใหญ่ แบบใหญ่แบบงามเลย อืมแดงยิงคืนเลยครับ อืมบ่เคยเก็บจิกเถื่อเนาะแถวนี้ อืม ปาดขา โอ้ย ถึกเจาะ แต่ว่าขาตันดีแฮงเนาะ เอ้ยขาเพิ่น ครับพี่น้องสองดอกเบิ่มเทิมเลย โอ้ยเบิ่งทีละ ปาดขา โอ้ยขายาวอาลาดเลยบาด เบิ่งโอ้มันขึ้นใบตองเนาะ ว้าวขึ้นมานำใบตองเลย นี่ อีกสองดอกครับเห็ดองค์นก โอ้ยขายาวแฮงเบิ่งทีละครับ อ้าวพี่น้องพออีหยังเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ไต่ใบตองแดงๆนี่
ดอกจักดอก
พี่ครับพี่ครับ
โอ
นี่โอ้
้
ย อุ้ยแดงๆงามๆเลยครับ ครับมาเก็บบัดนี้ เอ้ยออกแล้วนี่ แดงกอ อากาศร้อนๆครับ จอบอยู่ว่าเฮ็ดอีหยังสิออกต่อเฮ็ดละโงกเนาะ เอ้ย กำลังงามๆเลยครับพี่น้องนี่ แดงอองตองอยู่ แม่นบนข้างหน้านี่ เห็นแต่ใบตองโน่นๆ เอ้ยแม่นเอาโหลดแล้วปูน
โอ้
ดูที่ละครับดอกใหญ่ปานนี้มันยังอยู่ใต้ใบตองอยู่ปูน เฮ็ดหยังนี่พี่น้อง
ผึ้งแดงขาลายอะ
ขาลายบ่ โอ้ ว่ามันผึ่งแดงข้ามเนาะ นี่ครับ พี่น้องมาพอเฮ็ดบานครับ ช่วงนี้เฮ็ดเบิดครับ บานเอาไปปนเนาะ ถ้าอันถ้ามันมุนแห้งก็ยองไว้น้ำกกยางหน้าหน่อยน้ำปลาเลยครับ เดี๋ยวมันออกคือกัน พวกยางหนาก็ร้ายน้ำปลาเนาะ ดอกเหลืองครับพี่น้อง โอ้ย แต่มันขี้ละขี้เล พุ่นอยู่ในดินพุ่นพาเครือออกมาเลย เครือทับหัวเพิ่นติ อ่าดอกนี้ใส่ได้อยู่ครับ จุ่มใหญ่ๆเลยเนาะ ปาดออกเลยได้ นี่ โบกขาวครับพี่น้อง โอ้ยดอกเห็ดเปาะเดียว คือแห้ง
จักดอก
ดอกเดียว
นั่น
ใส่ โอ้พี่บอก เบิ่งดีแล้วมันหกกันเลย
งามอยู่เด้ตัวนี้
หัวกลมมองกองเลยเนาะ อาจจะเป็นซุ่มดอกดอกลาเพิ่นเนาะ ดอกกลมๆครับ นี่ โอ้ โอ้ย งามครับพี่น้องงามครับขนาดเลย หัวกลมปลอเลย นี่โอ้ย พี่น้อง มันเฮ็ดหยังเลยนี่
มันเป็นอย่างไรคือว่า
เฮ็ดเป็นเขา
โอ้ยเงาบังไงนึง
เสียงเฮียด้วยเนี่ย
เออ
ครับพี่น้องมาพอเฮ็ดองค์นก โอ้ย มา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 เฮ็ดเลยละ ดอกใหญ่เลยนี่ โอ้ยหลมเบิดแล้ว นี่เด้อครับเฮ็ดองค์นกใหญ่ขึ้นเป็นสีแนวนี่ครับ บ่แม่นเฮ็ดไข่เนาะ นี่ ดอกขาวๆมันก็คล้ายๆเฮ็ดไข่อยู่ครับ แต่ขันมันใหญ่มันจะเป็นสีม่วงๆ โอ้ย ขากับดอก ช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับในตลาดนี่ คนซื้อดีครับ โอ้สิเกียบบน ไปเลยแปด แต่ว่ามันนี้คนเงียบเงียบครับทั้งผู้ เห็ดบ่มีบ่ เอ้ยจุ่มๆเลยครับนี่ ออกไปก่อน มาเบิ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้ยขา ปาดแบบใหญ่เลย ปาด เรียงแถวกันว่ามันอีหยังบาด นี่ครับคือดอกที่เพิ่นเป็นสีแล้วเนาะ สีเป็นแนวนี้ เห็ดของนก อืม เบิ่ง บู๊ย เอื้อลมปองงองถึกเจาะขา นี่ดอกซ้ำนี่มืออื่นซ้ำนี่ได้นี่ครับเสือบ่ ออกไป โอ้ยขาขาวๆยาวๆเลยเนาะ อ๋อดอกนี่ โอ้ย มันอยู่ใบตองหนาครับมันเลยดันขึ้นมาขายาวขนาดครับเบิ้งโอ้ย ดอกเห็ด โอ้ยขาพี่น้องขา โอ้ยอลังการแฮง เห็นบ่ อยู่ใต้ใบตองจังซี่แหละครับ ดอกใหญ่ปานนี้สียังบ่ทันออกอยู่เบิ่งดิล่ะอู้ย พี่น้องครับดอกนี่เหลือแต่ขา เอาคือเขาขาแห้งแสบเด้อครับ โอ้ย งามสุดดอกครับผมนี่เบิ่งเดี้ยบักใหญ่หนึ่งพุ่น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ป๊าดจักดอกจักดอกจักดอกเลยนี่ ใส่ใบตองครับ เคลียร์บ่ได้เลยมันหล่มปองงองเลยนะนี่ เปิดเอาครับบู๊ เก็บเลยเนาะ เปิดออกแล้วครับพี่น้อง จักดอกที่นี่บ่ได้นับ โอ้ยยุงลายแฮง เอ้ยจนในบานเนาะ เบิ่งดอกจูมเพิ่น จุกุอยู่ พี่น้องครับ จักดอกนี่ ป๊าดสามดอกติดกันเลย บานแข็งเนาะ รสชาติหวานอร่อยเด้อครับ หาไปเรื่อยๆนะครับมัน ไป ว่ามันอีหยังที่แรกนี่ ว่ามันบักอันนี้ครับพี่น้อง เบิ่งได้ดีมันเห็ดตัวนี้
อุ้ย
เบิ่งดีล่ะ ปูนดังปวดเลย โอ้ยจูมใหญ่แห้งครับเบิ่งบู๊ย พี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง โอ
อุ้้ยบ่แม่นบักบก
ปาด
อู้
มันต้องออกไปแถวนี้ละ เบิ่งตีละ ป๊าดนี่แหละครับสีเพิ่น นี่ งามๆเลย นี่ครับพี่น้องเห็ดองค์นกอีกแล้ว วิธีหา เห็นแต่หัวมันครับ นั่น ค่อยๆเอามือเปิดเอาครับ
บ่ต้องเคลียร์เนาะ
แมนเคลียร์ดอกหน่อยฮักบริเก็บมือใหม่นี่ มามาเก็บบัดนี้ ก็ว่าบ่ต้องเคลียร์เพราะว่าหยังครับพี่น้องดอกหน่อยมันสิฮักเนาะเห็ดชนิดนี้มันเกิดเป็นหลุนเป็นหลุนไปครับ มันออกโดนอยู่ได้ที่จริงนะถ้ามันบ่มุนก่อนเนาะ บ่แม่นว่ามาเก็บสองสามมื้อเฮ็ดไหวเนาะ <laughs> นี่มันบ่ได้ไหวดอกพี่น้องไปเคลียร์ถือดอกหน่อยมันมันมุน จนในบานละหุ่มนี่ก็ได้ แต่ว่าขามันก็เอาได้อยู่ครับนี่ เอาไปให้ผู้เฒ่าแกงก็ได้ เฒ่าอยู่บ้าน โอ้ย แม่เฒ่ามักล้างเฮ็ดแต่เด้เฮ็ดเฒ่าๆอย่างนี้เพิ่นจักล้างจังไดเนาะ แซ่บ เห็นแต่หัว ถึงดอกถึงขาครับพี่น้องนี่
เอ๊ะ
เอออหย่างล่ะ โอ้ย พูดนะ มองได้ใบตองทึบๆอย่างที่ขาแห้งยาวเลยครับ เบิ่งดอกนี้ครับ ป๊าด อืม โอ
อื้ม
ย โปวดแน่ง เบิ่งขาอ้วนจุลุอยู่อู้ บานครับจูม นี่แหละครับก็ว่าบ่ให้เขียนเป็นหลุดเนาะเบิ่งเตี้ยตัวนี้จังสีเถาล่ะตัวนี้กำลังออกมาเป็นจูมเลย อ้าวเห็ดผงแดงอีกแล้วครับ
บ่สิบ่หมานก็หมานอยู่เนาะ
หานเฉย นี่ เห็ดผึ่งแต่ครับ แม่นบ่ เห็ดผึ่งเขากีบ่ นี่ครับ อืม อุ้ยเห็ดทานหน่อยด้วยนี่ โอ้
เห็นบ่
เห็น นี่
อุ้ย
ไต่ใบตอง เห็ดทานคือกันครับแต่ว่ามันสีเป็นพันธุ์บ่ใหญ่
อุ้ย
อันนี้มันสีแสบคือกันนี่ครับ
พอดีแซ่บดอกส่ำนี้
แม่ อืม
บ่เอาดอกบ่เอา
เอา
อู้
เอาเบิดนั่นละ
มันบานแล้วมัน
บานนี่สิดอกหน่อยๆเนาะ อืม
พู้นไปเอาดอกพู้น
อู้
ตัวนี้เอาไว้ให้กิ้งกือซะ
อุ้ยดอกฮักเลย
โอ้ย
จูมบักงามหนึ่ง ขาสั่นๆครับดอกหน่อยๆเอ้ยแกงแสบ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ เอ้ยกำลังงามๆเลย เต็มตาเลยเด้อพี่น้อง หาไปเรื่อยๆครับมันมันทันพอง่าย กำลังม้วนเลย งามๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งทีละดอกเห็ด ครับเบิ่ง โอ้ย เห็ดเพิ่งแตะครับจูมเพิ่นเป็นแนวนี้เนาะถ้าบานมาดอกบักเกิ้งเลย ครับพี่น้องตอนนี้ก็เก็บเห็ดบานใส่ถุงไว้แล้วครับกระตานมีแต่ดอกจุ่มๆแล้วเนาะ ไปครับไปหลุ่นกันอีกครับเราจะไปได้ห่มได้อีกเนาะไปหาเลาะเบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องมาพอเห็ดหยังบาด ป๊าดแดงๆเลยเนาะ โอ้ยแดงกอครับองค์นกครับ ใส่กันนี่ว่ามันเอียงแล้วครับความเสียบนี่หวานไปเลยไปเลยที เบิ้งเบิ้งเอียงแดงๆ อื้อ แมนอร่อยนะครับ เอาคือหัวแหลมแท้ เฮ็ดปวกตัวนี้ เอาละครับพี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ หมานแห้งแล้วครับมื้อนี้ เห็ดองค์นกครับโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะกระตานี่ก็สิเป็นเห็ดละโงกแล้วครับเห็ดละโงกเห็ดผึ่งแดงครับอยู่ตารางเนาะ แล้วก็มีเห็ดแดงกอเห็ดองค์นกครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งจูมเห็ดองค์นกโอ้ยใหญ่กว่าเห็ดแดงกออีกโปดแห้งครับอันนี้ก็สิเป็นเห็ดบานครับที่บ่าวทิวเก็บมา เพราะว่าถ้าเอาใส่กระตากระหยานมุนใส่กันครับก็เลยเอาใส่ถุงแยกไว้เนาะ สุดยอดครับขนาดแล้วครับผมเต็มตาคือเก่าครับผม ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนเด้อครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ